เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่ผม RBC RunningBroadCaster นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้คลังการขายของการซื้อของในตลาดนะครับ ว่ามันมีวิธีการยังไงเนาะอันดับแรกครับเงื่อนไขแรกก็คือเราจะต้องซื้อตัวเกมเต็มก่อนเนาะเราถึงจะใช้ฟังก์ชันในฟังก์ชัน Retainer ได้ เมื่อเราซื้อตัวเกมเต็มมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราทำการกด เขาเรียกไงนะหาไปจุดที่มันมีตลาด มีตลาด หรือสังเกตที่ใน minimap นะครับ มันจะเป็นรูปหน้าคนซ้อนกัน 2 คนเห็นไหมครับ ที่เมาส์ผมชี้ มันจะเป็นรูปหน้าคนซ้อนกัน Retainer Vocate ให้เราหาเจ้าตัวนี้ไอ้เจ้าตัวนี้อยู่ที่เมืองริมซ่าเนาะมันจริงมันมีทุกเมืองนะแต่ผมขอทำคลิปที่เมืองริมซ่าแล้วกันเพราะว่ามันค่อนข้างจะเดินทางสะดวก ก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับ เมื่อเรามากดคุยกับคนนี้ ครั้งแรกที่เรากดคุย ฟังก์ชันเนี่ยมันจะมีหลายตัวหลักๆ ที่เราจะดูเราดูแค่อันแรกสุดอันเดียวครับ อันอื่นเราไม่ต้องไปยุ่งมันหรอกครับ โอเคไหมครับ อันเนี้ยมันจะให้เราทำการสร้าง retainer ซึ่ง มันเขาบอกว่าเราสามารถสร้างได้ 2 คนนะ ตอนเนี้ย ผมสร้างไป 2 คนครบละ ก็เลยไม่สามารถสร้างได้อีก แต่คนที่ยังไม่เคยสร้างพอคลิกเข้าไปตรงนี้ปุ๊บมันจะสามารถสร้างได้ 2 คน สร้างได้ 2 คนอันนี้คืออะไร มันจะเหมือนหน้าตาสร้างตัวละครของเราเลย เหมือนตอนที่เราสร้างตัวละครเป๊ะๆอยากได้อาชีพไหนหน้าตาเป็นไงแต่งได้เต็มที่นะเป๊ะๆแต่ว่าเราไม่ได้เอาตัวละครนั้นมาใช้เล่นมาใช้ต่อสู้นะ เราเอามาใช้ในการที่ให้มันเป็นคลัง เหมือนเสมือนว่าเราจะมีคลังเนี่ยสองคลัง โดยเราใช้ ตัวละครเนี่ยเป็นคลัง โอเคไหมครับ เอาเป็นว่าให้เราทำการสร้างไปเลยครับ ตรงนี้2ตัวกดมาให้ครบ 2 ตัวเลยเมื่อเราทำการสร้างเสร็จแล้วจากเจ้าตรงนี้ ให้เรามา หาที่คำว่า summoning bell มันจะมีอยู่กระจายกระจายตรงนี้ก็มีเนี่ยตรงนี้ก็มีตรงไหนก็ได้ครับ ขอให้มันขึ้นคำว่า summoning bell จะเป็นกระดิ่ง เป็นกริ่งเนี่ยซูมซูมซูมเนี่ยเป็นกริ่ง เมื่อเรากดคุยเข้าไปปุ๊บมันก็จะโชว์ว่าเอ้ยตอนนี้คุณมี retainer 2ตัวนะ ผมตั้งชื่อไว้ว่า Lantainer กับ Lanten ลันลันลีลีล่าเนี่ยผมตั้งชื่อไว้เนี่ยสองอันเนี่ยอันไหนก็ได้มันก็คือคลังของเรา 2 อัน อันอื่นมันไม่ต้องไปสนใจมันไม่มีอะไรไม่มีค่าอะไรเอากดเข้าไปผมกดเข้าไปตัวแรกปุ๊บ มันก็จะโผล่ออกมานี่ครับเห็นไหมเนี่ยตัวนี้ที่ผมสร้างไว้ เหมือนตัวหลักเลยแค่เปลี่ยนสีผม ทั้ง 2 ตัวละครเมนูเหมือนกัน แค่ว่ามันแยกกัน 2 ตัวโอเคไหมครับ นี่คือหลังจากที่เราคุยกับ Summoning Bell แล้วจะพบกับเมนูต่างๆดังต่อไปนี้ อันแรกนะครับ อันแรกก็คือ เป็นการฝากถอน item หรือก็คือคลังนั่นแหละกดเข้าไป เห็นไหมครับ นี่คือช่องของ ในคลังของเราตอนนี้มีอยู่ 3 ช่อง เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆรู้สึกว่ามันจะได้เต็มที่ 5 ช่องนี่ผมก็ลองฝากของไปอ่ะ อันนี้ผมลองถอนออกคลิกขวาแล้วก็เนี่ย เอาออกนะมันก็เด้งกลับมานี่ ผมฝากอันบนสุด นะก็เด้งกลับมานี่เห็นไหมครับ อันนี้คือเป็นการถอนเข้าถอนออกระหว่างคลังของเรากับ Item ของเราเห็นไหมครับ อันนี้หน้าต่าง Item กระเป๋าผมเนาะอันนี้คลังก็สามารถถอนเข้าถอนออกได้ โอเคไหมครับ ฟังก์ชันแรก ต่อไปอันที่ 2 เป็นเงินนะเป็นเงินนะเห็นไหมอันนี้ฝั่งนี้คือเงินของเรา running striker อันนี้ตัว retainer เราสามารถกดลูกศรชี้ได้ ถ้าเราชี้มาได้เนี่ยก็คือการถอนเงินออกจากคลังเข้ากระเป๋าเรา แต่ถ้าเรากลับลูกศรมาด้านนี้ก็คือฝากเงินในกระเป๋าเราเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย เข้าไปในคลัง โอเคไหมครับ ต่อมาเป็นการขายของเราต้องทำที่ตรงนี้นะ การซื้อขาย มันจะไม่เหมือนกันนะ เวลาเราซื้อของเราไปซื้อที่ Market Board แต่เวลาเราขายเราต้องมาขายที่ตรงกระดิ่งเนี่ย ซึ่ง 2 เมนูนี้มีให้เลือกต่างกันก็คือ เราจะเอาของจากในกระเป๋าเราเนี่ย ของในเนี้ยในตัวเนี่ยขายลงตลาด หรือ จะเอาของจากใน คลัง เนี่ย retainer เนี่ยขาย ซึ่งอันนี้แล้วแต่เราจะเก็บไว้เนาะของผมไม่ได้เก็บไว้ในคลังของผมเก็บไว้ที่ตัวผมก็กดตรงนี้เลยครับ sell item in your inventory on the market กดเข้าไป ซึ่งมันก็จะเป็น ช่อง Item ของผม สมมุติอันนี้คือของที่ผมตั้งขายไว้นะ ตั้งขายไว้โกโก้ สมมุติว่าผมจะทำการขายเจ้าเขาเนี่ย Infernal Horn เนี่ยผมอยากขายนี้ก็คลิกขวาที่เจ้า Item นี้ โอเคไหมครับ แล้วก็กดใส่เข้าไปโหลด เห็นไหม put up for sale ปุ๊บ มันจะเด้งเข้ามาว่าคุณจะต้องการขายกี่ชิ้นเมื่อผมต้องการขายชิ้นเดียวก็ติ๊กไปชิ้นเดียว หรือต้องการขายทีเดียวเลย 2 ชิ้น คือแบบขายเป็นแพ็คไปเลยอะ แพ็คเนี่ยคือถ้าคนจะซื้อคือคุณบังคับว่าคุณต้องซื้อ 2 ชิ้นอะ เออ ชิ้นละเท่าไหร่ ตอนนี้ผมขายเป็นชิ้นละ 10 อันเนี้ย10 นี่คืออะไร ระบบจะตั้งราคาตั้งต้นไม้เท่ากับราคาขาย NPC ทิ้งเห็นไหมครับ ผมเอาเมาส์ชี้ไม่ได้ มันถ้าเมาส์เลื่อนออกเห็นไหม ลองดูที่ข้างล่างครับที่มันเขียนว่า sell for 10 gil อ่ะ อันนี้คือถ้าเราเอาไปโยนทิ้งที่ NPC อ่ะ เราจะได้แค่ 10 จิว ทีนี้เราอยากจะรู้ว่า เอ้ยไล่เขาเนี่ยถ้าเอามาขายในตลาดอ่ะ มันเป็นเขาของบอสเนาะ มันจะได้ราคาเท่าไหร่ วิธีเช็คราคาในตลาดให้กดที่ตรงนี้ครับ compare price ตรงนี้ข้างบน ปั๊บเข้ามา เราจะเห็นว่าเฮ้ยเนี่ยตอนนี้มีคนขายอยู่ อันนี้คือคนที่เขาตั้งขายนะ เขาต้องขายอยู่เนี่ย อย่างคนแรกสุดเนี่ยเขาขายถูกสุด มันจะเรียงจากถูกไปแพง อย่างคนแรกเนี่ย ไอ้ retainer ที่ชื่อ Armor เนี่ยเขาขายอยู่1ชิ้น ชิ้นละ 3,000 เห็นไหมครับ เนี่ยเขาขายอยู่1ชิ้นชิ้นละ 3,000 คลิกได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคไหมครับ อันนี้คือเป็นราคาตลาด เฮ้ยนะตอนนี้มันมีคนขายอยู่ชิ้นละ 3,000 นะ แต่เราอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดมันไม่มีใครขายอะสมมติผมเปิดเข้ามาแล้วแบบไม่มีคนขายอยู่เลย แต่เราอยากรู้ว่า Item ราคาชิ้นเนี้ย มันเคยมีประวัติการขายมาแล้วกี่บาท ให้เรากดที่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ history คลิกเข้าไป นี่คือประวัติการซื้อขายของ Item ชิ้นนี้ ตั้งแต่ล่าสุดลงมาเลยตั้งแต่วันที่ 19 เดือน 2 เวลา9โมง28 นาทีเนี่ย มันชิ้นละ 8,700 มันขายได้ชิ้นละ 8,700 เนี่ยมันมีการประวัติการซื้อขายอยู่ แต่ณตอนนี้คนมันขายชิ้นละ 3,000 4,000 ซึ่งก็ไม่รู้ว่า ทำไมมันถึงขายถูกเนาะแล้วมีคนตั้งขายอยู่เยอะด้วยแต่ที่แน่ๆคือเนี่ยนี่คือประวัติการซื้อขายที่ผ่านมาในหน้าเนี้ย เนี่ยล่าสุดเนี่ย ล่าสุดมันจะไล่ตั้งแต่ล่าสุดไล่ย้อนลงไปย้อนลงไปย้อนลงไป ซึ่งล่าสุด 8,700 มันยังขายออกอ่ะ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมผมจะตั้งอันนี้ก็คงจะตั้งไปราคาเอา ตัดราคาเลยอ่ะผมเอา 8,500 พออ่ะ มัน 8,700 มันยังขายได้แล้วไม่ต้องสนหรอกว่าเขาจะขายถูกอะไรช่างมันถ้ามันหมดเดี๋ยวมันก็ต้องมาถึงเรากด confirm ปรับเห็นไหม ชิ้นละ 8,500 ขายทีละ2ชิ้น ก็คือ 17,000 ถ้าคนจะซื้อนี่คุณต้องซื้อ2ชิ้นซื้ออันเดียวไม่ได้ ถ้าเกิดเราอยากจะขายเดียวเราก็ต้องแบ่งกด2ครั้ง อันนี้แล้วแต่เรา เนาะ สมมุติว่าเราจะยกเลิกเราก็แค่ คลิกขวา item แล้วก็เอามันกลับเห็นปะ return return จะ return เข้าคลังไปเลยหรือจะ return เข้ากระเป๋าเราเลือกเอาอันที่2 return เข้าคลังอันที่3 return เข้ากระเป๋าเราและอันบนสุดล่ะคืออะไร adjust price adjust ว่าปรับเปลี่ยนผมปรับเปลี่ยน ไอเนี้ยไอปีกเนี่ยผมเดี๋ยวขอเช็คก่อน เขาขายกันเนี่ยเขา 2,000 เขายังขายออกผมปรับเปลี่ยนเอาขอสัก 1,800 แล้วกันนะลดราคาหน่อยแต่คุณต้องซื้อ3ชิ้นเลยนะ confirm มันก็จะเปลี่ยนราคาให้ โอเคไหมครับ หลังจากที่เราขายได้แล้วตอนนี้ยังขายไม่ได้เลยมันเป็นขยะเนาะสมมุติว่าถ้าเราขายของได้เรียบร้อยแล้วเงินจะไปอยู่ไหนเงินจะเข้าไปใน คลังของเรา เจ้าตัวนี้เนี่ยตรงเนี้ยเงินมันจะเข้ามาในนี้ใน retainer เพราะ retainer เป็นคนขายให้เราเงินมันก็จะเข้าอยู่ในช่องของ retainer เราก็จะทำการถอนออกเข้าไปที่ตัวเรา จบ โอเคไหมครับนี่คือสำหรับการซื้อขายและการฝากคลัง อ้ออีกอันนึงเมนูสุดท้ายลืมอธิบายโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ เอาใหม่สักครู่ครับ รีวิวเนี่ยตรงเนี้ยอันนี้คือเป็น อันนี้นะครับ view sale history ก็คือดูว่าขายของอะไรได้บ้างมันขายอะไรไปได้บ้างสมมติเราอยากจะรู้ว่ามันขายได้หรือยังเราแบบไม่อยากจะไปแบบกดดูในหน้าของในหน้าเงินแล้วกดดูตรงนี้ก็ได้ถ้ามันขายได้มันจะขึ้นในหน้าเนี่ยนี่ผมยังขายอะไรไม่ได้เลยเพิ่งแบบมาใหม่แกะกล่องเลยเนาะประมาณนี้ก็จบไปครับสำหรับกระดิ่งตรงนี้ทีนี้การซื้อของให้เราไปที่ Market Board เนี่ยครับ Market Board มันจะเขียนว่า Market Board ตรงไหนบ้างนะที่มันมีมันจะกระจายตรงนั้นคนเยอะแล้วก็มาดูงี้ก็ได้เนี่ยตรงเนี้ย Market Board ใน Minimap จะเป็นรูปเหมือนคล้ายๆแผนที่เล็กๆเหมือนลายแทง กดคุยเข้าไป วิธีใช้ก็คือให้เราติ๊กตรงนี้ก่อนครับ Passion Match ก็คือ มันจะทำการหาให้เขาเรียกไง มันเป็นตัวช่วยหาให้มัน match กับสิ่งที่เรากดไปล่าสุดโดยที่เราแบบไม่ต้องพิมพ์ให้มันถูกครบทุกอย่าง มันก็จะทำการแบบ search ให้มัน match กับตัวละครเราที่สุด อย่างผมเนี่ยตอนนี้ Summoner เวล62 ผมอยากซื้อชุด ผมกดคลิกที่ชุด body เห็นไหมครับ มันจะล็อกให้เลยว่าเอ้ยเป็นคุณเป็น Summoner นะเวล62 ชุดตอนนี้มีอะไรบ้างสมมติผมทำการเลือกผมอยากได้แบบ int เยอะๆผมก็เอา intelligent ติ๊กปั๊บมันจะไล่ให้เลยว่าอันที่แบบ int เยอะที่สุดไล่ลงไปจนถึง int ต่ำสุด ไม่ได้ไล่เกรดสีของนะ มันจะไล่ลงไปอย่างอันเนี้ย int เยอะสุดเลย item level 265 int บวก 147 ผมอยากทำการเทียบกับชุดที่ใส่อยู่ เนี่ยไอ้ข้างซ้ายเนี่ยของผมที่ใส่อยู่ผม 135 เอง เออนี่147เวล62 ด้วยผมใส่ชุดนี้ได้เหมือนกัน เฮ้ย น่าสนใจผมสนใจนี่ละผมลองกดทดลอง try on ใส่ดูหน่อยสิเฉิมไหมถึงเฉิมก็ไม่เป็นไรไงมีแฟนซีทับอยู่แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ก็อยากดูนิดนึงอ่ะกดคลิกเข้าไปเราสนใจเราสนใจ ตัวละ 27,000ตัวละ 27,000 ในประวัติเนี่ยมีคนเคยขายเท่าไหร่โอ้โหมีคนเคยขายตัวละ 3,000 ยังมีคนขายมาแล้ว แสดงว่าตอนนี้คือแบบ มันกดราคาขึ้นมากๆเลยมันเหมือนว่ามันเห็นว่ามันไม่มีใครขายไงคนตั้งมันก็เลยตั้งเอาว่า27,000เลยแพงๆเลยมึงจะเอาไหมล่ะเออแต่ผมมีความรู้สึกลึกๆว่ามันได้จากของ item quest มีความรู้สึกลึกๆ เพราะว่า item quest มันเอามาตั้งขายได้ ซึ่ง item quest เนี่ยส่วนมากมันจะเป็นของสีขาว แล้วมันจะมีแสงเห็นไหมครับลองดูเดี๋ยวตรงเนี้ยตรงเนี้ยเมาส์ชี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยเมาส์ชี้ไม่ได้ เนี่ยมันจะเป็นแสงแสงดูที่รูป item เห็นไหมครับ มันจะเป็นแบบแสงเรืองๆสีเหลืองๆอยู่มุมบนๆอ่ะ ไอ้พวกเนี้ยน่าจะเป็น item quest นั่นแปลว่าผมอาจจะไม่จำเป็นต้องเสียตังค์ซื้อ เดี๋ยวเล่น quest หลักไปเรื่อยๆ ตอนนี้ quest หลักยังไม่ถึงเวล62 เลย quest หลักเพิ่งเลเวล57 58 เอง มันต้องได้แน่นอน ยังไม่เอาเมื่อเราอยากดูเกรดของแล้วกด quality quality มันก็จะไล่เกรดของลงมา ไล่ตามเลเวลลงมาเลย มันจะเอาเลเวลสูงสุดลงขึ้นก่อนแล้วก็ไล่ลงมาไล่ลงมาใช่เปล่าวะ เออเนี่ย60นะไล่ลงมาของเขียวของฟ้า ก็คือเขาจะแบ่งเอา แต่ถ้าสมมุติเราอยากเรียงมาอย่างอื่นเราอยากมีดวแล้วก็ดูตรงนี้ได้ครับ อยากได้คิอะไร ID ข้างบนคือ รู้สึกว่ามันจะเรียงจากเลเวลมากไปหาน้อยปะไม่รู้เหมือนกัน ID นี่ผมไม่รู้คืออะไร ส่วนมากผมจะใช้แค่ หาของที่มันตรงกับ status ที่เราจะเอากับ quality เกรดของคุณภาพอย่างเงี้ยสมมติผมอยากกดไปดูที่หลักๆที่ผมจะใช้นะ คือดูพวกอาวุธดีกว่า อาวุธของ Summoner มันจะเป็นสมุดเนาะผมกดไปที่ Quality เกรดของเงี้ยผมอยากดูมันสวยไหมเงี้ยดูเงี้ยพอกดเข้ามาปุ๊บมันต้องเปิดสมุดก่อนเนาะให้เรากดตรงนี้ครับ Stand ปึ๊บ โอ้โห อย่างจ้าบ สมมุติเราอยากได้อันนี้เราก็กดเข้าไปดูราคามัน 4,000 เอาว่า 4,000 อันนี้เราไม่สน status เลยนะ อันนี้คือแบบเอาสวยงามล้วนๆอ่ะ สมมติผมอยากได้อันนี้ผมกดซื้อปึ๊บ กดเข้ามา เอามาอันหนึ่ง4,000 เรียบร้อย จากนั้นทำไงต่อ ก็เอาไปเข้าตู้เก็บของเราที่ผมทำการสอนไปในคลิปที่แล้ว เพื่อที่จะแบบ เอามาเปลี่ยนกรามัวซะ มันจะได้แบบ ไฉไลอ่ะ ลองกดดู เนี่ย โอ้ เมื่อกี้อันสวยๆเยอะแยะ เนี่ย คือไม่ได้ซื้อใช้งานอ่ะ ซื้อสวยงามมาพูดง่ายๆ เสร็จปุ๊บ ของมันก็เด้งเข้ามาละ เมื่อกี้ที่ผมซื้อมาไหนวะ นี่ปะ โอ้ยไม่ใช่ อ๋อนี่อันนี้เห็นไหมเห็นไหมซื้อมาละ ทดสอบ งอ เนี่ยเห็นไหม คือเราไม่สามารถแบบยัดเข้าไปตรงนี้ได้ เพราะว่า มันต้องเขาเรียกไงนะ เนี่ยมันยัดไม่ได้ แคชกามัว เห็นไหมครับ ถ้าอย่างนี้คือแบบทำข้างนอกมันจะฝังแค่ item ชิ้นนี้ชิ้นเดียวเราลากเข้าไปไม่ได้ เห็นไหมเราต้องไปที่ตู้เนาะในห้องของเรา ก็ทำการเปลี่ยนอันนี้ของผมเป็น สมุดแบบธาตุน้ำเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นอันนี้บ้างเลยว่า อันนี้มันไม่ค่อยฟุ้งฟิ้งเท่าไหร่อ่ะมันไม่มีแบบฟุ้งฟิ้งขึ้นแต่ว่ามันก็ดูทำมินทำมินดี work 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 โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย